คุณสวสมชายแสวงการบอกว่าเห็นคนจากพรรคการเมืองหนึ่งสัมภาษณ์และออกสื่อเคลมรายวันว่ามีสวหนุนแล้วเท่านั้นเท่านี้อ้างสื่อในทีมอ้างว่ามีมากขึ้นทุกวันมากขึ้นจนถึง20คนแล้ว คุณสมชายขอพูดในฐานะที่เป็นสวบอกไปตรวจสอบและยืนยันและไม่จริงตรวจสอบและมีสวที่ประกาศตัวระบุชื่อว่าจะเลือกพิธาเป็นนายกโดยไม่พิจารณาคนอื่นมีแค่6คน เสร็จแล้วมาดูคุณสมชายแสวงการค่ะเริ่มที่แฮชแท็กที่1แฮชแท็กที่1กลวิธีหาเสียงสวโหวตนายก อย่าขู่ไปเคลียร์ไปเคลมไปสวทำหน้าที่ขู่ไปก็ไม่กลัว จะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด คุณสวสมชายแสวงการบอกว่าเห็นคนจากพรรคการเมืองหนึ่งสัมภาษณ์และออกสื่อเคลมรายวันว่ามีสวหนุนแล้วเท่านั้นเท่านี้ อ้างสื่อในทีม คือพรรคการเมืองเนี้ยนะอ้างสื่อในทีมอ้างว่ามีมากขึ้นทุกวันมากขึ้นจนถึง20คนแล้ว กำลังเจรจาและอ้างว่าในระหว่างเจรจาเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้น20ถึงจาก20อาจจะเป็น40ฉะนั้น คุณสมชายขอพูดในฐานะที่เป็นสว บอกไปตรวจสอบแล้ว ยืนยันและ ไม่จริง
อืม
ไม่จริง
ค่ะ
แฮชแท็กอย่าเคลม ตรวจสอบและมีสวที่ประกาศตัวระบุชื่อว่าจะเลือกพิธาเป็นนายกโดยไม่พิจารณาคนอื่นมีแค่6คนสวนะเลือกพิธาเป็นนายกเนี่ย6คน ตรวจสอบสมาชิกสวทุกท่านล้วนมีวุฒิภาวะแสดงเจตนารมณ์ส่วนใหญ่ไม่ให้สัมภาษณ์ อยากแบ่งเป็นหลายกลุ่มสรุปดังนี้ 1. กลุ่มที่รับพิจารณาว่าจะโหวตตามเสียงข้างมากยังมีเวลาอีก2เดือนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ซึ่งกลุ่มนี้ไม่อาจเคลมได้ว่าเขาจะโหวตพิธาเป็นนายกเขาบอกมีเวลา2เดือน 2. กลุ่มที่มีเงื่อนไขว่าอย่าแก้มาตรา112อย่ากระทบความมั่นคง กลุ่มนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะเลือกคุณหรือไม่เลือกคุณแต่เขาบอกว่าอย่าแก้
อา
3. กลุ่มสวที่ปิดสวิตช์ตัวเองเขางดออกเสียงเขาประกาศเลย 4. สวส่วนใหญ่มากกว่า 180% มากกว่า 80% ติดตามข่าวสารตรวจสอบข้อมูลมีเกณฑ์พิจารณาคล้ายกันคือดูเรื่องคุณสมบัติความประพฤติพฤติกรรมจริยธรรมของคนที่จะเป็นนายกดูนโยบายพรรคร่วมทิศทางการนำพาประเทศว่าจะเจริญก้าวหน้าสงบสุขมั่นคงไหมดูนโยบายต่างประเทศซึ่งเชื่อมั่นได้ว่าสวทุกท่านมีวุฒิภาวะและวิจารณญาณในวันโหวตแน่นอนย้ำขอให้พรรคการเมืองต่างๆเดินตามครรลองประชาธิปไตยอย่าทำแค่ลมปากชมไปดีไปเคลมไปรอขั้นตอนตามรัฐธรรมนูญดีกว่ารอประกาศรับรองสสจากกกต.ใน60วันและรอรัฐพิธีเปิดสมัยประชุมรัฐสภา ขั้นตอนก็คือว่าเมื่อประกาศสสกกต.ประกาศรับรองสสแล้วใน60วันแล้วนะคะก็จะมีประกาศวันเปิดประชุมวันเปิดสมัยประชุมรัฐสภาเลือกประธานสภาผู้แทนซึ่งจะดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาและประธานรัฐสภานัดประชุมเพื่อโหวตเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีดูทั้งหมด1 2 3 4ขั้นตอนแล้วยังมีเวลาให้สวพิจารณาอย่ากดดันอย่ารวบรัดไม่ใช่วัฒนธรรมการเมืองที่ดีประชาธิปไตยที่ดีต้องมีคุณธรรม ไม่ใช่สักแต่พูดว่าคำว่าประชาธิปไตย
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store